อย่าเพิ่งช้าอย่าเพิ่งช้าอย่าพึ่งอย่าพึ่งไปยาวไปยาวไป เอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ใครได้
เดี๋ยว ข้างหลัง
ฮะ
แต่ว่ามืออยู่นี่
ไปจุบไปจุบไป
นี่ไม่ใช่ขอดูนะคะอันนี้มือเท้าอยู่แต่ว่าตูดได้ครึ่งเดียวนี้เต็มตูดค่ะ
อ่ะโอเคกรรมการตัดสินแล้วลุกครับน้องน้อง
ต้องห้ามห้ามเอามือดึงนะคะ
น้องน้องไป
ห้ามเอามือดึงนะคะทุกคนห้ามเอามือดึงห้ามเอามือทันค่ะต้องนั่งเต็มตูดนะคะ เอาเต้นหน่อยค่ะทุกคนเต้นหน่อยเต้นหน่อย
เต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อย อ่าไม่ต้องหมุนครับต้องหมุน
ใครต้องหมุนแล้วก็เต้นด้วยนะคะใครไม่เต้นเดี๋ยวนั่งไม่ทันนะคะ ยัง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 
อ่าอย่าซ้อมไปก่อนครับซ้อมไปก่อนไปไปห้ามจับเก้าอี้ห้ามจับเก้าอี้ห้ามจับเก้าอี้
ใครเป็นคนปิด ไปเลยค่ะหมุนยาวๆยัง
ไปเรื่อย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 ยังยังหมุนไปก่อนหมุนไปก่อน
เอาแล้วพี่เฟิร์สสู้เขานั่ง
อ่า
เอาแล้วเหลือสามคนกับเก้าอี้หนึ่งสองตัว
ไม่เต้นขอให้ตกรอบ ขอให้
เหมือนเหมือนเหมือนลำเอียงอ่ะ
เตรียมตัวไปไป อ่า อ่าทำไรมัน ไปหมุนไปหมุนไป ไม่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 
ยังยังยังเต้นไปเต้นไป เต้นไปเต้นไป เต้นไปเต้นไป
เอาแล้ว เอาแล้ว
เสีย
อ้าว อ้าวเข้ารอบ อ้าว อ่าเข้ารอบครับสองคน
ด้วย เช็คเต้นด้วยจ้าเขาเต้นกันทุกคนแล้ว
อ้าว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 ไม่มีจับจองห้ามจองห้ามจอง
อ่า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  ห้ามจองห้ามจองจ้า
ไปเลยไปเลยไปเลย ห้ามอยู่กับที่ใครอยู่กับที่ตกรอบ
เดินจะเดิน
ยาวไปยาวไป
เราไปรวมสองใจ ไม่มีเกี่ยงเลยเราจะมียิ้มแก้มบาน เต็มใจช่วยทำทุกงานจริงๆ
อ่ายังยังระวังด้วยระวังด้วย
ยังยังยังนะจ๊ะ
ต้มซี่โครงบิดเบือนขอสักสามจานงาน
ยาวไป
ไม่คบเป็นภาษาทุกคนงานแต่ง
อันน่ะ เอามีการผลักด้วย
อ่าเช็คตกรอบค่ะ
เช็คไม่ได้ตกรอบเช็คตกเก้าอี้
ลุกขึ้นค่ะ
อ่าเหลือสองตัว
หนูหนูไม่ได้โกงนะหนูหันหลัง หนูไม่เต้นตรงไหนพ่อหนูว่ามันมาบอกหนูไม่เต้นตรงไหนเนี่ย เต้นนะเต้นนะทุกคน ห้ามหยุดกับที่
อ่าอ่าอ่าโอ้ยแย่งกัน
ไม่ว่างแล้วค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้เราจุ
อันนี้มันเอาออกเอาสองคนใช่ป่ะโอเคโอเคตามนั้น
งานหน้าหนูขอ
ตาขอเก้าอี้เก้าอี้อันเดียวด้วย
ไข่ต้ม
เก้าอี้อันเดียวอ่ะมันมีเก้าอี้กลมอันเดียวอ่ะอยู่ไหน
อิ่มแล้วค่ะ
เอา
อ่าตอนนี้ตอนนั้นตก
อ่าได้ที่สามครับที่สาม
ตกรอบนะคะ ได้ที่สาม
ชิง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 
อ่า
หน้าปิดตานะ
ใช่พ่อ
เฮ้ยเอาแมสมาปิดตาได้ไหม เฮ้ยเดี๋ยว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 
ใจเย็นนะใจเย็นนะพี่ออย
มาเราจะไปหาทุกงาน
เล่นหนูเล่นอะไรอ๋อหนูเป็นอะไร
ว่างแล้วค่ะ มีงาน
entertain
ร่วมสังสรรค์ไม่
พี่ออยนี่น้อง
เงียบเงียบ
นี่น้องพี่ออย จับทุ่มเมื่อกี้
แล้ว แล้วเขาต้องดูกันทั่วโลกอ่ะอ๋อ